สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พี่โอจะมาแนะนำนะคะ วิธีการตัดสแลบใหญ่นะคะ เป็นจากขนาดหนึ่งเมตรแปดสิบห้านะคะ คูณสองเจ็ดห้านะคะ ให้เป็นขนาดเมตรแปดสิบ สองเมตรเจ็ดสิบนะคะ ปริมาณก็ยี่สิบแผ่นนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปติดตั้งบ้านลูกค้านะคะ ตอนนี้เราก็ตัดด้วยเครื่องนะคะ เป็นเครื่องตัดบิดคัตติ้งนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ โดยเราจะใช้ไฟสามเฟสนะคะ ส่วนใบตัดนะคะ รุ่นที่เรานำมาตัดวันนี้นะคะ จะเป็นใบตัดรุ่น สิบสี่ นิ้วนะคะ วันนี้เราทำงานให้ลูกค้านะนะคะ เป็น เป็นงานบ้านลูกค้านะคะ เอ่อ บ้านลูกค้าก็จะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จนะคะ เราก็จะต้องแพ็คนะคะ แล้วก็ใส่พาเลทอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใช้รถที่มีเฮียบเพื่อจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ก่อนที่เราจะนำไปติดตั้งนะคะ เดี๋ยววันที่ติดตั้งเสร็จนะคะ หรือเริ่มติดตั้งนะคะ เดี๋ยวพี่โอจะเอ่อบอกวิธีการติดตั้งนะคะว่าหินขนาดใหญ่นะคะ เป็นหินเทียมขนาดใหญ่นะคะ เราติดตั้งยังไงนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำขั้นตอนให้ดูนะคะ อี พี หน้านะคะ วันนี้เราให้ดูวิธีการขนย้ายแล้วก็วิธีการตัดนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ มีบ้านหลังใหญ่ๆ สนใจให้เราประเมินราคาให้นะคะ ทั้งหินแล้วก็ติดตั้ง แล้วก็วิธีการขัดเคลือบเงานะคะ หินนี้จะมีหลายชนิดนะคะ เป็นหินอ่อน หินแกรนิต หินเทียม แล้วก็หินเทเลโซนะคะ เราสามารถติดตั้งได้หมดเลยนะคะ หลังจากเราติดตั้งเสร็จนะคะ เราก็จะขัดประมาณ เก้า ขั้นตอนนะคะ ขัดเคลือบให้ลูกค้าด้วยทุกทุกหลังเลยนะคะ บริษัทเราจะดูแลเรื่องรายละเอียดตรงนี้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือหรืออยากจะให้เราดูแลนะคะ สามารถแวะมาที่โชว์รูมได้นะคะ เป็นโชว์รูมหิน แล้วก็เราจะมีเครื่องตัดหินอ่อน หินแกรนิต กระเบื้องคอนกรีตนะคะ คือครบวงจรเลยนะคะ พูดง่ายๆนะคะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยว อี พี หน้าพี่โอจะแนะนำเรื่องวิธีการติดตั้งนะคะ ว่าติดตั้งยังไง ทำยังไงให้ลูกค้าเออได้รับ ผลที่ดีที่สุดนะคะในการใช้บริการจากเรานะคะ
ก็คือตรงนี้จะมีบันไดก็คือ ก็เป็นทางเดิน เข้ามาก็เป็นห้องเป็นห้องโถง
ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการตัดนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าพี่โอจะจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าเออเรามีขั้นตอนยังไงในการติดตั้ง
ก็เป็นทางเดิน
ติดตั้งเสร็จแล้ว เราจะต้องดูแลวิธีการดูแลหลังการขายให้ลูกค้ายังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วพี่โอก็จะแนะนำให้อีกครั้งหนึ่ง หรือท่านใดที่สนใจอยากจะปรึกษาพี่โอก่อนก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะคะ
ก็คือตรงนี้จะมีบันไดก็คือ ก็เป็นทางเดิน เข้ามาก็เป็นห้องเป็นห้องโถง
เบอร์ศูนย์แปดห้า นะคะ แปดสองหนึ่ง หนึ่งหกแปดเก้า นะคะ พี่โอก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกชนิดเลยนะคะ
ก็เป็นทางเดิน
งานตกแต่งภายในต้องการหินนำเข้าให้พี่โอดูแลเรื่องการนำเข้าให้ก็ได้หมดเลยนะคะ เรามีประสบการณ์ ยี่สิบ ปีนะคะ ในการนำสินค้าเข้าจากจีน อินเดีย อิตาลีนะคะ สามารถปรึกษาได้เลยค่ะ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ